ผมแบบเหมือนโดนไอดอลว่าพี่ เหมือนโดนไอดอลว่านิดนึงแต่ก็ เป็นความเข้าใจผิดครับไม่เป็นไรครับผมไม่ได้ ติดอะไรแล้วก็ตอนนี้ก็คิดว่าทุกคนน่าจะได้ข้อมูลที่ถูกต้องในการขอลิขสิทธิ์
ส่วนตัวเราเองเรามีโอกาสได้คุยกับพี่บอล
แล้ว ครับ
ได้คุยกับพี่บอล
ไม่มีโอกาสได้คุยครับไม่มีโอกาสได้คุยแต่ว่าเจอกันยินดีคุยได้ตลอดครับยังแบบ พี่น้องเสมอครับผม นับถือแน่นอนครับ
ไปจริงๆพอมันมีดราม่าออกมาเนอะหลายคนเอาโยงเรื่องอื่นๆมั่วซั่วไปหมดเลยมาแปะหาเราอะไรอย่างเงี้ย
เรื่องอะไรบ้างอะเรื่องอะไรบ้างอะ พอดีไม่เห็น
แบบเรื่องแบบ มันมีหลายๆอย่างแบบว่าเป็นไบร์ทอีกแล้วเป็นไบร์ทอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกไงว่านอยไหม
หน้าดีผมแบบ ใช่คือ เขาเรียกว่าอะไรอะ นั่นแหละผมเลยรู้สึกว่าผมเสียหายไปคือจริงๆผมไม่อยากมาพูดเรื่องนี้เลย <laughs> ผมรู้สึกแบบโอเคจบไปแล้วแล้วก็มันไม่ได้มี ใครผิดอะไรมันมีความเข้าใจผิดแต่ว่า พอ ผมโดนบริษัทผมและตัวผมโดนด่าเสียหายเป็นร้อยๆข้อความนะผมรู้สึกว่ามันไม่ถูกต้องที่ผมจะไม่ได้พูดสิ่งนี้และให้ข้อมูลที่ถูกต้องกับทางสังคมหรือคนในวงการเพลงก็ตามว่าจริงๆแล้วสิ่งที่ผมทำมันถูกต้องตามขั้นตอนแล้วแต่ผมว่าเขาเรียกอะไรอ่ะผมว่าด้วยความที่ผมทำอะไรเยอะด้วยมั้ยครับผมทำงานหลาย part ทำธุรกิจหลายอย่างแล้วก็กำลังไปทำใน field ใหม่ๆตลอดเป็นเรื่องใหม่เสมอผมไม่ได้มีโน้ตฮาวอะไรเงี้ยมันเป็นเรื่องใหม่เพราะฉะนั้นปัญหามันเกิดขึ้นได้ตลอดอยู่แล้วสิ่งที่ผมต้องทำก็คือใช้ชีวิตอย่างมีสติแล้วแก้ปัญหาไปทีละวันทีละวันครับ ผมสนุกมากเลยผมรู้สึกว่างานผมมันเติมเต็มชีวิตผมและผมมีไฟแล้วก็ ผม challenge ชีวิตอะครับมัน challenge ชีวิตผมมากๆเลยผมมีความสุขมากครับแล้วเนี่ยผมนะผมจะเสียใจเวลาบอกว่าแบบบริษัทนี้ทำงานพลาดก็ไม่แปลกใจหรอกคือแบบผมก็ตั้งใจทำงานและทีมงานผมมืออาชีพทุกคนครับ ทีมงานผมทำงานถูกต้องทุกคนที่ผมนำมาคือคนที่คร่ำหวอดในวงการจริงๆแล้วผมรู้สึกว่าการที่ถูกพิมพ์แบบนี้หรือการที่ถูกสบประมาทว่าพวกเราทำงานมืออาชีพอะ ผมเหมือนโดนเหยียบหน้าว่าผมแบบเจ็บเหมือนแบบเหมือนลูกผมโดนด่าแบบลูกนี้วะอย่างเงี้ยผมเป็นคนมองโลกในแง่ดีเหมือนหมายถึงว่า คือผมว่าทุกๆอย่างที่เกิดขึ้นมันมีเรื่องดีและเรื่องไม่ดีอะไรเงี้ยและในทุกๆวันมันก็มีทั้งเรื่องดีเรื่องไม่ดีแต่อยู่ที่เรา จะเอาตาโฟกัสกับเรื่องอะไรเรื่องไม่ดีผมไม่ใช้อารมณ์กับมันผมแก้ให้เสร็จแก้ไม่ได้ช่างมันแต่ทุกๆวันผม เอาใจผมไปผูกกับเรื่องดีๆและเรื่องที่ทำให้ชีวิตผมมีความสุขผม
ทีมงานกับคนรอบข้างให้กำลังใจเรายังไงบ้างคะ
โหดีครับทุกคนเข้าใจครับทุกคนเข้าใจกันแล้วก็ เรียกว่าไงผมรู้สึกว่าเราเป็นทีมเดียวกันมากแล้วเรามีเป้าหมายตรงกันแล้วก็ ทุกๆวันที่มาทำงานมัน fulfill แล้วถ้าเราเป็นทีมฟุตบอลเราจะเป็นผมรู้สึกว่าเราเป็นทีมฟุตบอลที่แบบเล่นกันสามัคคี